สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการสองหมวดขมวดข่าวค่ะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะ เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ารายการเราจะมาไกลถึงขนาดนี้
อืม หมายถึงว่ายอดวิว
ไม่ใช่ มาไกลกันถึงเมืองกาญค่ะ สุดขอบชายแดนไทยเมียนมาก้าวไปไม่กี่ก้าวถึงแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ค่ายสุรศรีนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมกับโครงการ Smart Farmer
ใช่ ซึ่งเราจะคัดเลือกนะคะ น้องๆทหารเกณฑ์ก่อนปลดประจำการนะคะเพื่อมาฝึกอาชีพค่ะ
ค่ะ
เป็นโครงการการฝึกอาชีพให้กับน้องๆทหาร ซึ่งประเทศไทยนะคะ
อืม
อาชีพส่วนใหญ่เป็นอาชีพเกษตรกร
ค่ะ
ทำอาชีพเกษตรกรรมกันทั้งเกือบทุกพื้นที่ในประเทศไทย เราคัดเลือกน้องๆแต่ละบ้านเนี่ยหรือภูมิลำเนาเนี่ยมีอาชีพนี้อยู่แล้ว เข้ามาฝึกเพื่อได้เทคโนโลยี
ค่ะ
แนวคิดทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับการทำการเกษตรที่แบบเป็น smart อ่ะ
ใช่ แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะคะ กับที่บ้านหรือว่าอาจจะนำไปสร้างอาชีพเลยก็ได้ เดี๋ยวยังไงเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้ร้อนมากๆ เราต้องรีบเข้าไปใช่
ฮอตมาก ไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็อยู่กันที่จุดเริ่มต้นของโครงการ Young Smart Farmer หรือว่าโครงการเกษตรพันธุ์ดีนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราพามาดูว่าก่อนที่จะเริ่มต้นให้น้องๆทหารฝึกอาชีพเนี่ยคือทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือมาถึงแล้วอย่างที่บอกหวานเมื่อกี้บอกเลยว่าหวานประทับใจมากพี่ต้อง
อืม ใช่ เพราะว่าเห็นน้องๆทุกคนน่ะ ดูแข่งขันกันมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านเพื่อที่จะไปต่ออาชีพได้
ใช่
คือโครงการนี้มันมีประสิทธิภาพจริง
ใช่คือโครงการนี้คือเป็นโครงการที่ให้ทหารนะคะมาฝึกอาชีพพัฒนาทักษะ
ๆอืม ค่ะ
ก่อนที่จะปลดประจำการ คือทหารเหล่านี้ได้รับการฝึกทางกำลังรบเนาะอยู่กับกองประจำการทหารเนี่ยอยู่กับกองทัพมาในระยะเวลาหนึ่ง
อืม ค่ะ
พอมีช่วงเวลาว่าง หรือเป็นช่วงเวลาที่น้องๆในก่อนปลดประจำการก็ต้องมาเรียนรู้อาชีพเพื่อที่ออกไปเนี่ยจะได้เป็นสุภาพบุรุษที่ดีของสังคม
อืมเดี๋ยวยังไงเราไปเข้าไปดูดีกว่านะคะ
ใช่เราไปดูท้องนาที่น้องๆกำลังฝึกเกี่ยวข้าวกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วโห อุดมสมบูรณ์มากเลยนะ
ใช่
ดูหนุ่มๆเกี่ยวข้าวนะคะ
ใช่ค่ะเซ็กซี่ชะมัดค่ะ ผู้ชายทำนาเนี่ย
<laughs>
ฮัลโหล โอ้โห โอ้มีความสุขสุด
นี่เราก็เดินมาเจอน้องคนแรกเลย
ใช่เป็นเหยื่อของเราแล้วค่ะ ที่เราอยากจะสอบถามนะว่ารู้สึกยังไงกับโครงการนี้ที่ฝึกอาชีพให้เราก่อนปลดประจำการ
<laughs> อืม
<laughs> ขอใหม่
<laughs> เอาใหม่
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบกองทัพบกมีการฝึกอาชีพให้น้องๆแบบนี้ก่อนปลดประจำการ
อืม
ก็อยู่บ้านผมก็ทำนาอย่างเงี้ยครับแต่พอมา
อ๋อ
พอมาทำอยู่นี่มันก็ได้เทคนิคใหม่ๆกลับไปครับ
อืมได้เทคนิคกลับไปเพื่อที่จะพัฒนาที่บ้าน
แล้วปลดไปแล้วคิดว่าจะเอาอันเนี้ยกลับไปต่อยอดที่บ้านหรอไหม
ก็คิดว่าจะเอาไปทำอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
คือคือที่มีข้อดีกว่าเดิมที่เคยรู้ก็คือเช่นอะไรบ้าง
อืม
ครับอยู่นี่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีครับ
อินทรีย์ล้วนๆ
ใช่ครับ ปุ๋ยก็ทำเองอยู่โรงปุ๋ยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูโรงปุ๋ยต่อได้ป่ะอยาก
อ๋อ
ได้ครับ
อ่า
รู้ว่าเขาทำปุ๋ยกันยังไงด้วยแล้วนะคะเราก็เดินจนมาถึงในร่มค่ะซึ่งเมื่อกี้อากาศร้อนมาก
ใช่
เออ
มันคือไอ้นี่อ่าอะไรอะไรมูลนะคะไส้เดือน
เลี้ยงไส้เดือนเอามูลครับอยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือแปลงถั่วงอก
อ่า ไม่ใช่อันนี้เลี้ยงไส้เดือนอ๋อ
เอาเหรอ แล้วแล้วแล้วทำไมต้องมีแตงโม
อันนี้เป็นอาหารมันครับ เอาไว้ให้มันกินแต่ว่าอันนี้เพิ่งเอามาใส่ครับ
อ๋อ
อย่างแรกเราเอามูลควายไปหมักไว้ก่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วจะอยู่ชั้นข้างล่างครับ
อ๋อ
เราก็จะเป็น
อืม
อ๋อ
อาหารมันชั้นนี้แล้วก็เอามูล
เอาน้องไส้เดือนมาใส่
เอามูลมาใส่ครับ แล้วก็แม่พันธุ์ลง
อืมอุ้ย เห็นเหมือนแบบมันดิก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 อันนี้คือไส้เดือนใช่ไหมที่อยู่ใน
ดิกดิกเออ
ใช่ครับ
นี้ไหนไหนลอง
ไหนไหนไหนน้อง
ลองแบบมีมีให้ดูบ้างไหม
มี มันอยู่ลึกปะเอ้ยนี่ไงน้องมาเต็มเลยอ๋อก็คือเขาจะกินดินแล้วก็อึออกมาก็เป็น
จะวิ่งไหมอ่ะ อ้า อ๋อ อ๋
ใช่ครับ
มูลที่บอกว่าขายได้ได้โลละยี่สิบบาทเดือนนี้คือเต็มบ่อมีหลายบ่อมากเลย
อ
ครับ
อืมอ๋อที่นั่งข้างหลังนี่ก็คือไส้เดือนหมดเลย
แล้วมูลนอกจากเอาไปขายแล้วมูลมีประโยชน์อะไรอีกไหมมูลไส้เดือน
ใช่ครับ ก็
ใจเย็นใจเย็น
ที่เอาไปใช้นี่ก็คือเอาไปมันจะเป็นดินอย่างดีแล้วครับ ถ้าเอาไปใส่
อื
อ๋อ
ใส่
มค่ะ
แล้วกบอะคะกบเลี้ยงไว้ทำอะไร
เอาไว้ไปขายครับ
อืม
ขายขายกบเหรอ
อืม
ใช่ครับ ส่วนมากจะมีแต่พลทหารมาซื้อด้วยกันครับ เพราะว่าอยู่นี่มันราคาถูกครับ
เอาเขาเอาไปทำอะไรคะส่วนใหญ่เอาไปกินเหรอคะหรือว่า
อ๋
ใช่เอาไปกินครับ
อย่างกบไงกบทอดกระเทียมที่อร่อยอร่อยเอออร่อยมากเออเป็นการสรรอะไรคือคือคือ
เฮ้ยเคยกินอยู่เคยกิน อืม โชว์มีเสียงเรียกร้องว่าให้โชว์การจับค่ะ
ไม่ไม่ ไม่ต้องจับให้ให้ให้เราดูก็ได้สองหมวดไม่ได้อยากดูแต่ตอนนี้อยากให้ครีมกันแดดเข้านะคะสปอนเซอร์เข้าได้
<chuckles> เออ คิดไปเด็ดเข้าได้นะคะ
ค่ะเพราะเรายังไปอีกหลายทริปนะ
ใช่อ่ะอันนี้อันนี้ก็คือแล้วเสร็จแล้วจะพาไปไหนต่อคะ
แต่พาไปดูฐานอัดแท่งฝั่งนี้ครับ
อ่าฐานอาแทงโอเคเดี๋ยวเราตามกันไปค่ะ
เอาถ่านอัดแท่ง ไปไปไป ดูนะคะมาดูถ่านอัดแท่งนะคะ
อืม นี่
นี่ออกมาเป็นถ่านก็คือเอาอะไรมาอัดนะคะให้เป็นถ่าน
ก็เป็นเป็นถ่านผงเนี่ย
อืมแล้วก็เอามาอัดเป็นแท่ง
อ๋อเป็นเป็นเศษเหลือๆที่อยู่แบบในสวนอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็เอามาอัดอัดอ๋อ
ใช่ครับ
อืมโอเค
นี่ไงนี่ไงเขามีวิธีการทำถ่านอัดแท่งอยู่นี่
อืมอืม
ก็คือทำทำให้เกิดการแปรรูปใหม่อะว่างั้นเถอะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดจริงไปไปไปกลับกลับกลับพริกสวยมากอะ
ทำอะไร
นี่นะจุดจุดนี้คือผิดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้กำลังทำอะไร
สวัสดีครับ
อ๋อ
อยู่คะเนี่ย
ดูพวกหอยทากพวกอะไรที่มากัดกินพวกตามใบต้นพริกเนี่ยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าเออมามามา
เนี่ยเชิญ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 น้องมาคุยกับเราดีกว่านี่
อ๋อ
แล้วน้องมีหน้าที่อะไรบ้างในแบบในโครงการเนี้ย
ก็ดูแลพวกต้นพริกต้นอะไรเนี่ยแหละครับ
เดิมที่บ้านเป็นคนสวนอยู่แล้วป่ะคะ
อืม
ไม่ครับ
อ๋อ
ฮะ
ไม่เคย
อ่า
คือเพิ่งมาฝึกที่นี่ปะคะที่แรกโอ้
ใช่ครับ
อ๋อเราฝึกเสร็จแล้วเนี่ยคิดว่าแบบเอาความรู้เนี้ยกลับไปใช้ได้ไหมต่อยอดอะไรอย่างงี้
ดีจัง
ครับ คิด คิดอยู่เหมือนกัน ก็มันเป็น มันดีอ่ะพี่คือมันปลอดสารพิษด้วย
ค่ะ
ระหว่างต้นพริกกับแฟนรักอะไรมากกว่ากันณจุดจุดนี้
ก็รักทั้งคู่แหละครับ
นี
อันนี้
<laughs> คิดแล้วคิดแล้วแฟนดูอยู่คิดแล้ว
เออ เออคิดแล้วเออ
เออเห็นมีขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีขาย
อ๋อมีขายก็คือถ้าใครสนใจที่ผ่านมาแถวพลเก้าเนาะค่ายสุรศรีแบบอยากแวะมาดูมาแวะซื้อก็คือมาได้เลยแล้วก็มีน้องๆพลทหารก็จะหมุนเวียนมาทำถูกปะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม
ถูกครับ
ก็คือในกองร้อยเราก็จะมีหมุนเวียนมาทำ
ค่ะ
ครับ
นี่คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยปะคะ
อืม
ถูกครับ
มีพืชอย่างอื่นไหมมีต้นอย่างอื่นไหมสวนอย่างอื่นไหมเออพริกอะที่เรา
นอกจากพริก
ก็
ปลูกแล้วฮิตๆเลย
มะนาวพันยักษ์ครับก็มันจะลูกใหญ่เกือบเท่าส้มโอเลยครับ
ตอนตอนที่มันแก่แล้วอะนะเราเปรี้ยวไหม
ใช่ครับ ก็เปรี้ยวอยู่
ที่นี่เราจะสอนเราจะแนะนำให้สามารถเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติให้ได้
อืม
หมายความว่าน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พ่อหลวงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่ออ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โรงสีข้าวเมื่อกี้เนี่ยเราไปที่เขาเกี่ยวนากันคือกรรมวิธีแรก
อ่าไป ใช่ ใช่ไปดูต้นทางมาแล้วนี่คือขั้นตอนก่อนขั้นตอนที่ออกจำหน่ายเขาจะเอาข้าวเหล่านั้นนะคะมาสีแล้วก็ผลิตออกไปจำหน่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราทำไมเราต้องกระซิบกัน
บังเอิญค่ะว่าเราสองคนมาดูที่นี่พร้อมกับที่นักเรียนในร้อยนะคะมาศึกษาดูงานทีนี้เราจะได้ถามด้วยเนาะเป็นโอกาสดีว่าน้องๆนักเรียนในร้อยเหล่านี้ชั้นปีที่ห้ามาทำอะไรที่นี่ค่ะ
อืม อืม ใช่เดี๋ยวตอนนี้มีครูฝึกที่อธิบายด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครูฝึกใช่ ไปดูกันค่ะ
ก็มาดูเรื่องเกี่ยวกับการสีข้าวเพราะว่าเดี๋ยวจบไปก็จะเอาไปใช้กับที่หน่วยครับเอาไปช่วยเหลือเรื่องให้กำลังพลแล้วก็ทางเป็นกับข้าวของโรงเลี้ยงด้วยครับอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ได้ดูการใช้เครื่องแล้วให้เห็นประโยชน์สูงสุดของข้าวว่ามันแยกออกมาแต่ละอย่างบางส่วนเราก็ใช้ไปทำอย่างอื่นได้เป็นอาหารสัตว์แล้วก็เป็นข้าวที่เราใช้บริโภคแล้วก็ไปขายครับ
อืม
แล้วอย่างนี้โรงเรียนในร้อยมีแบบให้ไปฝึกทำการเกษตรด้วยป่ะคะ
มีครับ
มีครับ
อ่าเกี่ยวข้าว
ไปทำที่ไหนคะไปเกี่ยว
มันเป็นการสั่งของโรงเรียนครับเป็นแปลงเกษตร
แล้วเราน้องๆไปลงทุกขั้นตอนเลยไหมคะไปทำอะไรกันมาบ้างไปปลูกอะไร
มีดำนา
มี มีดำนา
มีดำนาด้วยครับ
มีดำนาด้วย
ครับ
ดำนากับดำน้ำปุดปุดปุดมาเกี่ยวอะไร
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ง่ายกัน
เหนื่อยครับทั้งสองอันเลยครับ
เหนื่อย <laughs> หน้าน้องเขาดูเหนื่อยจริง
มันก็เหนื่อยหมดเลยครับ
หน้าเขาก็ดูแบบเหนื่อยๆแล้ว
เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นมาดูมาเยี่ยมชมกันนะคะอ่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแอนเมนูผัก
ใช่ชื่อฟังดูแปลกๆเนาะว่าทำไมมีเมนูผักแต่คือเนี่ยคือการต่อยอดจากโครงการแบบ
ค่ะ อืม
Young Smart Farmer คือฝึกให้น้องๆพลทหารปลูกผักกันเสร็จแล้วแล้วเวลาจะเอาไปขายไปขายยังไงมาทำอะไรอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ในค่ายทหารที่แบบมาชิมกันได้
ค่ะ ใช่แหละโอ้โหต้องโพสต์ขนาดนี้เลยค่ะพี่
ใช่สวย
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มีวิวให้ถ่ายรูปมีมุมถ่ายรูปคือแบบ
อืม
ที่สำคัญเราลองไปชิมก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
อร่อยมากกินไปประมาณสามชามได้นะคะเดี๋ยวยังไงเราไปดูข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่
น้องๆสองคนกำลังแบบขมักเขม้นเลย
ใช่ แล้วน้องสองคนนี้นะคะ คือพลทหารค่ะ ที่ได้ที่เตรียมตัวจะปลดประจำการอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ใช้เวลาว่างก่อนที่จะปลดประจำการไป
ค่ะ
นอกจากตอนที่เตรียมกำลังรบแบบฝึกทางการรบแล้วอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะมีอาชีพเสริมไปให้น้องๆ
อืม
นี่น้องๆก็ขมักเขม้นมากเลยนะ
อ่าใช่แล้ว
ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะ
อ่าใช่แล้วก็ผักที่ใส่ข้างในนะคะก็คือมาจากโครงการนี้แหละนะคะก็เอ่อปลูกเองกับมือเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
น้องๆอืม
เองครับ
ปลูกเองกับมือครับ
ตั้งแต่พรวนดินเลยครับ
เออขายดีอ่ะ
แล้วแล้วขายดีไหมคะที่นี่ปกติ
ดีครับดีครับ
อืมขายดีช่วงเที่ยงครับ ตอน
อืม
อ๋อ
พักเที่ยงครับ
อืม ครับ
แล้วแล้วเราได้อะไรจากการฝึกบ้างเนี่ยฝึกอย่างเงี้ยเราได้อะไรบ้างจากการมาฝึกอาชีพอย่างงี้บ้าง
อืม
ได้เป็นเหมือนอาชีพ
เหมือนอาชีพติดตัวไว้ตอน
ครับ
อืม
ปลดประจำการ
ครับ
อืมเอาไปต่อยอดได้
เอาไปต่อยอด
ครับ
อะไรที่บ้านทำอะไรกันอยู่เดิมปกติ
เปิด
อ่า
อ่ะ
บ้านทำ
ก่อนมากิน
ทำไร่ทำสวน
ทำไร่ทำสวนครับ
อ๋อก็ตรงเลย
อ๋อก็เลย ก็ปลูกผักเป็นด้วย
ครับ ปลูกผัก
เป็นครับ
แล้วอนาคตจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าสวนนะ
อืม
ก็ทำครับ
ทำทำอยู่ครับ
อะไร
โอ้โห
อะ แล้วอย่างนี้เขาสอนคิดบัญชีต้นทุนขาดทุนอะไรให้เราด้วยไหม
สอนอยู่ครับสอน
สอนครับ
อืม
ครับ
อ๋อ
ก็คือสอนตั้งแต่กรรมวิธีแรกจนถึงสุดท้ายเลย
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เราเราเราชอบไหมคะ
ชอบครับ
ชอบกับ
ชอบ
ชอบครับ
เดี๋ยวทำกันต่อเลยเพราะว่า
ค่ะ
ครับ
ลูกค้าเยอะมาก
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการ Young Smart Farmer นะคะหรือว่าโครงการเกษตรพันธุ์ดีค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นการฝึกอาชีพให้น้องๆพลทหารก่อนปลดประจำการนะคะ และขอเน้นย้ำนะคะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นการพัฒนาอาชีพให้กับน้องๆทหารนะคะ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจที่อยากจะมาชมตั้งแต่ต้นทางจนถึงตอนนี้แบบเรานะคะ สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ ที่ค่ายสุรศรีนะคะ
ค่ะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็เห็นล่าสุดเนี่ยเรามีทั้งต้นพริกกลับบ้านไปมีผัก
มีใช่สาม
ราคาถูกด้วย
อ่ะเตรียมเงินมาซื้อได้เลย เตรียมมาเที่ยวได้เลย เตรียมครีมกันแดดมาด้วย สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็มีอีกนะคะ
<laughs>
มาดูแปลงสวยๆ คือบอกได้เลยวันนี้เต็มอิ่มสุดๆอ่ะ
ใช่เต็มอิ่มทั้งแบบว่าอาหารก๋วยเตี๋ยวที่เราไปกินอร่อยมากนะคะแล้วก็บรรยากาศด้วยแล้วก็สำหรับ
อืม
อี พี นี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะเดี๋ยวไป
ว่าละ
อี พี ต่อไป
อ่ะจะพาไปไหน
จะมีอะไร
บอกได้เลยว่าเซอร์ไพรส์สุดๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เหมือน ให้เห็นหน้านะให้เห็นหน้านะ หันหน้าตรงนี้
ต้องพูดไหม
ทำไมอ่ะเราเรามันไม่บังกันหรอ
แล้วแต่ลูกกุ้งกล้ามกรามค่ะ แค่นี้แหละ
อันนี้นะคะ
แค่แค่คำว่าลูกกุ้งกล้ามกรามแค่นั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ไปตัดใส่
เนี่ยเห็นว่าปลูกผักเยอะแยะเออเมนูที่กินอร่อยไหม
อร่อยดีครับ
แล้วเรากินอะไรบ้างส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็ไก่กับหมูครับ เป็น
บางวันก็มี
ใหญ่เท่าแขนนี่ปะ
ลูกค้า
ข้าวมันไก่ด้วยครับ
ครับ <chuckles>
ข้าวมันไก่มีไก่ไหมถ้าเอาจริง
ครับครับ
ไก่มีครับได้เยอะอยู่ครับ
มีครับมีครับ ครับได้เยอะ
แล้วเคยแล้วเคยโดนแกงไหมโดนแบบทำโทษอะไร
ขนมหวาน มีทุกอย่าง
ไม่มีครับไม่มีครับครับ
ไม่มีเลยฮะ มีให้แบบกินข้าวใต้โต๊ะเคยมีมีไหม
ไม่มีครับ กินอยู่สบายดีครับ
อ๋อ
แล้วมีกีฬาอะไรให้เล่น
มีฟุตบอลตะกร้อ
กีฬามีฟุตบอลแล้วก็เปตองครับ
แล้วก็วิ่งออกกำลังกาย
วิ่งตอนเย็นบ้าง
แล้วเคยโดนแตะเนื้อต้องตัวไหม
ไม่มีครับไม่มี
อันนี้ยังไม่มีครับ
อะไรถ้าผู้หญิงมาแตะโอเคไหม
โอเคครับ ได้ <laughs>
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นแบบครูฝึกครูฝึกผู้ฝึกมาแตะไม่มี
ครับไม่มีครับ
อันนี้ไม่ไม่ดีกว่า
เลี้ยงเลี้ยง
ไม่มีดีกว่า
ครับไม่มีครับ
ดีเลี้ยงดีไหม
เลี้ยงดีป่ะ
เลี้ยงดีครับเห็นดูแลดีครับ
ดีมากครับ
แล้วได้เงินเดือน
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ทุกเดือน
ได้กินผักที่ปลูกได้เงินเดือนได้อาชีพได้ทุกอย่าง
ครับ ได้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วตอนก่อนมาเป็นทหารกลัวป่ะ
กลัวครับกลัวมากเลยครับ
ตอนแรกกลัวครับ
กลัวทำกลัวอะไรบ้าง
มาจาก
กลัวอะไร
กลัวโดนทำโทษ กลัวอยู่ไม่ได้มันอยู่ที่บ้านครับ
กลัวฝึกหนักครับ
อ่ะแล้วพอมาจริง
กลัวเหนื่อยครับ
หนักกว่าเดิม
<chuckles> ไม่
ๆแล้วพอมาจริงๆเป็นไง
สบายครับ
ก็สบายครับ ค่อยๆ ปรับร่างกายไป
ใช่
อาทิตย์หนึ่งก็
อ๋อ
ครับ
เริ่มปรับขึ้นเรื่อยๆครับ
ได้ความรู้ ได้อะไรเยอะแยะครับ
แล้วตอนนี้มีกล้ามไหม
<chuckles> ไม่มีครับ
ที่แบบไดไอซ์เมื่อกี้ที่เราเห็นน่ะมันคือไดไอซ์ธรรมชาติเป็นกระบวนการเผาแกลบของเรา
อันนี้คืออะไรอ่ะเผาแกบเหรอ
เผาแกลบอะไรตุงตรงนี้ไปทำถ่านถ่านอะไรอ่ะถ่านแฟนเก่ายังไม่
อันนี้คือทำทำไมอ่ะไม่ไม่อันนี้ทำทำไม
ไม่รู้แต่พี่หนุ่มเขากาวไปแคนดิด
ใช่ทำไม อ๋ออันนี้แคนดิด
คือเขาบอกว่ามันสวยเพราะว่ามีควันออกมาเหมือนไดไอซ์จำลองให้เราได้ถ่ายทำกัน
ไม่จะบอกว่าตอนนี้ต้องร้องเรียนว่าผู้กำกับบ้านของพี่ทำนาทำนาปู
ลองว่า
<laughs> เอาตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องทหารคนแรกเลยเดินมาเจอเลย
เป็นเหยื่อเป็น